หน่ายพามาจากหรือส่งไปยังที่ใด โดยหน่วงเหนี่ยวกักขังจะไม่อยู่อาศัยหรือรับไว้ซึ่งเด็ก ถ้าการกระทำนั้นได้กระทำโดยมีความมุ่งหมายเพื่อเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบจากการค้าประเวณี โดยได้กระทำแก่บุคคลอายุไม่เกิน 15 ปี ผู้นั้นกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับ 2. ร่วมกันเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือชักพาไป ซึ่งบุคคลใดเพื่อให้บุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณีแม้บุคคลนั้นยินยอมก็ตาม นะครับ และไม่ว่าการกระทำต่างๆอันประกอบเป็นความผิดนั้นจะได้กระทำภายในราชอาณาจักร หรือนอกราชอาณาจักรโดยเป็นการกระทำแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี 3. ร่วมกันเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่นเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือพาไป เพื่อการอนาจารซึ่งชายหรือหญิงแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตามและเป็นการกระทำแก่เด็กอายุไม่เกิน 15 ปี 4. ร่วม
ใช่ไหม
พี่ครับขออนุญาตใช้ บันทึกจับกุม
ทีนี้บางเรื่องเนี่ยพี่อาจจะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่รู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงแต่บางทีถามแค่ส่วนหนึ่ง
เป็นที่ใครเข้าเหรอครับ
แค่รู้ว่ามันเกิดอะไร
ใช่พี่อาจจะไม่ส่วนเดียว
ในส่วน
พื้นที่แต่คนไทย15
แค่
คน
ขับ
หมายถึงว่าเงินเนี่ยเป็นเงินอะไรเงินสำหรับอะไรเงินสำหรับรายได้ที่หรือว่าเงินสำหรับ
ครับฮัลโหลครับ
ตรงมาเล่น
ทักไลน์
ครับ